ก็สวัสดีกันทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมมารีวิวรถ MV Agusta F4 RR นะครับ สำหรับ MV Agusta F4 RR รถซุปเปอร์ไบค์ขนาดใหญ่ สายพันธุ์อิตาลีแท้ๆ มาพร้อมเครื่องยนต์ 4 สูบ ระดับแนวหน้าของวงการ 2 ล้อ จากแดนอิตาลี ใช้เครื่องยนต์แบบ 4 สูบ ความจุ 998 ซีซี 16 วาล์ว ให้แรงม้าสูงสุด 201 แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ 111 นิวตันเมตร ทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 297.5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบส่งกำลังเป็นแบบเกียร์ 6 สปีด ช่วยเปลี่ยนเกียร์ได้รวดเร็ว พร้อม Quick Shifter ข้อมูลรถ MV Agusta F4 RR ระบบเกียร์ 6 สปีด รายละเอียดเครื่องยนต์ 4 สูบ 16 วาล์ว 201 แรงม้าที่ 36,000 รอบต่อนาที ระบายความร้อนด้วยน้ำ ระบบสตาร์ทมือ เครื่องยนต์ขนาด 998 ซีซี แบบเครื่องยนต์ 4 จังหวะ ประเภทน้ำมันเชื้อเพลิง แก๊สโซฮอล์ 95 E10 เบนซิน 95 ระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงหัวฉีด ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ 17 ลิตร ระบบกันสะเทือนหน้า ล้อหน้าเทเลสโคปิกขนาด 50 มม แบบ upside down ระยะยุบตัว 120 มิลลิเมตร ล้อหลังโมโนโชค ปรับความแข็งสปริง ผลิตดัมพลิง ระยะยุบตัว 120 มิลลิเมตร ระบบเบรกล้อหน้าดิสเบรกขนาด 320 มิลลิเมตร แม่ปั๊ม 4 ลูกสูบ Brembo ล้อหลังดิสเบรกขนาด 210 มิลลิเมตร แม่ปั๊ม 2 ลูกสูบ นิสซิน แบบวงล้อแม็ก ขนาดยางล้อหน้า 120/70 ล้อหลัง 200/55 ขนาดความกว้าง ยาวสูง ยาวมิติของตัวรถยาว 2,115 มิลลิเมตร ความกว้างของตัวรถ 750 มิลลิเมตร ความสูงของตัวรถ 830 มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 190 กิโลกรัม ถือว่าเบามากๆเลยนะครับคันนี้ ราคาอยู่ที่ 1,899,000 บาท ถือว่าเป็นราคาที่ไม่เบาเหมือนกันนะครับ สำหรับใครที่มองหารถแนวอิตาลีอยู่ ผมก็แนะนำคันนี้ไปพิจารณาดูกันนะครับว่า มันอยู่ในสายตาหรือเปล่า แต่รูปทรงของมันนั้นมีเอกลักษณ์เฉพาะของมันนะครับ ด้วยความดุดัน เหลี่ยมสันชัดเจน ไฟท้ายที่ดุดัน โฉมหน้าที่โฉบเฉี่ยว ก็น่าจะดึงดูดใจผู้ชมทุกๆท่านได้อย่างดีเลยล่ะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไร ติดตามต่อเลยครับ กดไลค์เลย